รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับกับผมแชมป์พีรพลครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เรื่องเด็ดๆ ใหญ่ๆ อลังอลังที่เกิดขึ้นในวงการกีฬานั้น ผมจะมีคำตอบวันนี้ เยอะแยะมากมาย ทุกปีคุณผู้ชมครับจะมีการโหวตกันนะครับว่าใครเป็นบุคคล ที่หน้าตาดีที่สุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งปีนี้คุณผู้ชมครับบุคคลนั้นเป็นคนที่อยู่ในวงการกีฬาซะด้วยนะครับ แล้วก็อายุ ไม่น้อยด้วย เขาจะเป็นใครนี่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับว่าหากคุณหุ่นดีจากกีฬาแล้ว คุณสามารถเป็นบุคคลที่หน้าตาดีที่สุด ในโลกเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้นะฮะ แน่นอนครับ ใครที่มีความฝันอยากจะบินไปดูฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ ดูรายการของเราให้ดี เดี๋ยวมีข่าวดีจะมาบอก รวมไปถึงใครที่ชอบหมัดมวยแต่เป็นหมัดมวยของผู้หญิง นักมวยหญิงที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดดังที่สุด ล่าสุดทำตัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่แสดงน้ำใจนักกีฬาเมื่อเจอคู่แข่ง และจุดจบของเธอจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเก่งรวยดังแต่ไม่มีน้ำใจ จบอย่างไร แต่ช่วงนี้ kick off กันก่อนเลยคุณผู้ชมครับ ปกติตัวพ่อตัวแม่ต้องอายุเยอะนะครับ วันนี้ผมมีตัวแม่วงการคาราเต้ อายุเพียงแค่ 9 ขวบแต่เป็นเด็กหญิง 9 ขวบที่ทั้งโลก กำลังพูดถึง เพราะอะไร ลีลาเป็นอย่างไร ทรงผมเด็ดแค่ไหน Sport Mafia มีคำตอบ
นี่คือเด็ก 9 ขวบที่คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ มาฮิโร่ ทาคาโนะแชมป์คาราเต้รุ่นเด็กจากญี่ปุ่น คาราเต้อาจจะไม่ใช่กีฬาที่คนนิยมติดอันดับท็อปเหมือนกับฟุตบอล แต่ทาคาโนะสาวน้อยวัย 9 ขวบคนนี้ทำให้คนทั้งโลกได้รู้จักกับคาราเต้มากขึ้น เพราะนอกจากเธอจะเป็นแชมป์แล้วก็ยังมีโอกาสได้เล่น MV เพลง Alive เพลงใหม่ล่าสุดของเซีย นักร้องพลังเสียงตัวแม่วัย 39 ชาวออสเตรเลียนที่เพิ่งปล่อยออกมา เป็นเพลงที่พูดถึงชีวิตคนที่ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆหนักๆ แต่สุดท้ายก็ผ่านมันไปได้ ตราบใดที่ยังหายใจก็สู้กันต่อไป ตอนแรกที่ MV ออกมีแต่คนถามว่าเด็กหัวสองสีคือใคร พอรู้ว่าเป็นแชมป์คาราเต้อายุแค่ 9 ขวบ คนก็สนใจกันมาก เพราะแต่ละท่าที่เธอแสดงใน MV ดูสวยงาม แต่แข็งแกร่ง กว่าจะทำท่าออกมาได้ขนาดนี้ เธอฝึกยังไง บุกไปถึงบ้านเธอกันเลยครับ ขอดูหน่อยว่าแต่ละวันเธอทำอะไรบ้าง เธอก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับ นั่งทำการบ้าน กระโดดแทรมโพลีน และก็แบ่งเวลามาซ้อมคาราเต้ เธอบอกว่าตอนเล่น MV ไม่ได้คิดอะไรเลย โฟกัสกับทำแต่ละท่าให้ออกมาดูดีมากกว่า ซึ่งสิ่งที่เธอแสดงใน MV เรียกว่ากาตะ หรือว่าการแสดงท่าชุดศิลปะการต่อสู้ ทั้งแบบรุกและรับ ทาคาโนะบอกว่าเวลาที่ทำท่าได้คมชัด แข็งแรง มันรู้สึกฟินมาก เมื่อถามว่าความฝันคืออะไร ทาคาโนะทำนายอนาคตตัวเองทันที อยากได้เหรียญทองโอลิมปิก อายุ 9 ขวบเป็นแชมป์คาราเต้มาแล้ว 3 สมัย แม้ตอนนี้จะดังระดับโลกแต่ก็ยังมีเป้าหมายชัดเจน แบบนี้อนาคตตัวแม่วงการคาราเต้ก็อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ
จบจากคาราเต้ไปแล้วคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในวงการกีฬานั้นก็คือหากคุณยิ่งเริ่มเร็ว คือเริ่มรู้ว่าอยากจะเป็นนักกีฬาอะไรยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะครับซึ่งตอนนี้หากพูดถึงทีมฟุตบอลที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในอังกฤษก็คือสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยเนี่ยแหละครับเพราะว่าทำผลงานได้อย่างสุดยอด สามารถขึ้นไปคุณผู้ชมครับอยู่อันดับที่1ของตารางสร้างความฮือฮาแบบสุดๆและล่าสุดคือถ้าเกิดรู้จักนะครับทางด้านของเจ้าของ เลสเตอร์นะครับเจ้าของธุรกิจ King Power นั้นสิ่งที่เหล่าผู้บริหารฝันก็คืออยากจะเห็นเด็กไทยโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกหรือว่าไปเตะบอลในระดับ top ๆของยุโรปฝันอยากจะเห็นเด็กไทย ไปบอลโลก ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆ สโมสรเลสเตอร์เขาดังมากในเรื่องของการปั้นเด็กนะครับ เพราะว่านักเตะในชุดเลสเตอร์ ซึ่งตอนนี้เป็นจ่าฝูงของฟุตบอลอังกฤษนั้น ก็เกิดขึ้นนะครับจากการมอง จากแมวมองซึ่งมีสายตาแหลมคมไม่ต้องจ่ายเยอะ แต่ว่าทีมสามารถเล่นได้อย่างสุดยอด ล่าสุดจะเปิดโอกาสให้กับเด็กไทยที่มีความสามารถนะครับ มีโอกาสจะสานฝันไปสู่ระดับโลกโกอินเตอร์ แล้วแมวมองที่ว่ากันว่าตาคมที่สุดในโลกคนหนึ่ง เขามีวิธีดูว่า ใครจะเป็นตัวพ่อ ได้อย่างไร ทั้งหมดนี้ Sport Mafia มีคำตอบ
เลสเตอร์ซิตี้คือสโมสรของคนไทยที่กำลังโชว์ผลงานได้ร้อนแรงสุดๆ ในลีกตัวพ่อของโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดและหินอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากความสำเร็จภายใต้การบริหารของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ยังพร้อมปั้นเด็กไทยสู่การเป็นนักเตะตัวพ่อ อย่างเมื่อปีที่แล้วก็มีโครงการดีๆ Leicester City International Academy ที่นำน้องๆเด็กไทย 16 คน ไปฝึกทักษะฟุตบอลไปเรียน ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษเต็มๆ 2 ปี แต่เลสเตอร์ก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาเยาวชนไทยไปสู่นักฟุตบอลระดับมืออาชีพ จึงเกิดเลสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลินิกปลุกพลังฝันจิ้งจอกพันสยาม กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆอายุระหว่าง 13-15 ปีจากทั่วประเทศ ได้มาเรียนรู้ฝึกทักษะฟุตบอลจากตัวพ่อมืออาชีพ ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 11 กุมภาพันธ์ปีหน้า หลักสูตรที่ใช้ในฟุตบอลคลินิกก็มาตรฐานเดียวกันกับที่ใช้สำหรับทีมเยาวชนในอังกฤษนะครับ และก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆ เพื่อเข้าร่วมคัดเลือก Leicester City International Academy รุ่นที่ 2 อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.lcfcthai.com หนึ่งในผู้ที่มาร่วมงานนี้คือสตีฟ วอลส์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมและหัวหน้าแมวมองของเลสเตอร์ ผู้ค้นพบเพชรเม็ดงามอย่างเจมี่วาร์ดี้ที่เพิ่งสร้างสถิติซัด10 นัดติดต่อกัน และก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าตัวพ่อที่ดีที่สุดคนหนึ่งไปแล้ว Sport Mafia จึงได้พูดคุยกับสตีฟ วอลส์ว่าสิ่งที่เขามองหาในตัวนักเตะที่ดีที่โดนใจ จนทำให้เขาต้องเซ็นสัญญามาร่วมทีมคืออะไร สตีฟบอกกับเราว่านอกจากทักษะฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม ตามแต่ละตำแหน่งที่เล่นแล้วทัศนคติไหวพริบและความมุ่งมั่นทุ่มเทก็เป็นเรื่องสำคัญ ตอนที่บอลไม่ได้อยู่กับตัว คุณทำอะไรเพื่อทีมบ้าง พูดง่ายๆทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ เป็นตัวของตัวเอง หากคุณเก่งจริง ดีจริง เจ๋งจริง โอกาสเป็นของคุณเสมอ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรื่องของหมัดมวยแล้วนะครับนักมวยหญิงที่ดังที่สุดมีรายได้สูงที่สุดและเป็นที่รู้จักมากที่สุดอาจจะต้องเพิ่มในวงเล็บเข้าไปนะครับว่าถูกหมั่นไส้มากที่สุดเพราะว่าล่าสุดนั้นไป มีเขาเรียกว่าไม่ยอมแสดงความมีน้ำใจนักกีฬาและสุดท้ายเธอผู้นี้ ตัวแม่ซึ่งยังไม่เคยแพ้แล้วก็ประกาศว่าเธอนั้นเจ๋งที่สุดจุดจบของเธอจะเป็นอย่างไรช่วงหน้า Sport Mafia มีคำตอบรวมไปถึงทีมกีฬาที่เขาบอกว่าร้อนแรงที่สุดในโลก จะร้อนแรงแค่ไหนช่วงหน้าต้องดู Sport Mafia ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย